สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Everything Talk ครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอุโมงค์ UV และตู้อบโอโซนกันนะครับ เนื่องจากตอนนี้ผมเห็นในเฟซในไลน์อะไรเนี่ยแชร์กันจังเลยนะครับ ไอ้พวกตู้พวกอุโมงค์ฆ่าเชื้อทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมก็ใช้นะหลอด UV เนี่ยเริ่มที่เรื่อง UV กันก่อนเนี่ยตู้ UV ฆ่าเชื้อเนี่ยโอเคผมก็ใช้ แต่ผมใช้ในกล่องสำหรับอบไอ้ของที่มันซักล้างลำบากนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะ แต่ที่ผมแปลกใจคือที่อำเภอผมเนี่ยมันมีนะครับอุโมงค์ฆ่าเชื้อเนี่ยเอาไปตั้งที่หน้าตลาดเลย แล้วก็รณรงค์ว่าให้ไปยืนฆ่าเชื้อในอุโมงค์นะครับ คือโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้แอนตี้เรื่องการฆ่าเชื้อนะ ผมว่าโอเคฆ่าเชื้อที่ติดตามเสื้อผ้าอะไรที่มันมีโอกาสที่จะติดได้เวลาเราไปนั่งเก้าอี้นั่งอะไรเนี่ยมันก็จริงครับมันน่าจะใช้ได้ แต่ว่าปัญหาคือการใช้ UV ฆ่าเชื้อเนี่ยนะครับแสง UV เนี่ยมันต้องฉายไปโดนจุดที่เชื้อโรคอยู่นะ ซึ่งอุโมงค์เนี่ยถ้าท่านเดินเข้าไปม้วนตัวอะไรเนี่ยมันก็มีเงาที่มันแสงไปไม่ถึงลอดผ่านไม่ถึงซึ่งมันก็ฆ่าเชื้อได้ไม่ 100% หรอกครับ แต่มันสามารถฆ่าท่านได้นะครับ อุโมงค์หลอด UV เนี่ยเป็นพิษมากเลยนะครับ อย่างเช่นที่ผมเปิดตัวอย่างให้ดูนี่ต้องขออนุญาตนะครับ เป็นของข่าวนะครับเว็บ newtv.co.th นะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูนะว่าอุโมงค์มันหน้าตาประมาณไหนนะครับ มันก็เป็นแบบนี้ครับ ในอำเภอผมก็หน้าตาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับให้คนเดินเข้าไปนะ ซึ่งแน่นอนครับผอ.เขาก็บอกอยู่ว่าอุโมงค์เนี่ยมันมีข้อเสียก็คือว่ามันเป็นอันตรายต่อผิวหนังนะครับ หลอด UV เนี่ยมันก็เหมือนการจำลองแสงพระอาทิตย์นะครับ แต่มีความเข้มข้นพอสมควรนะครับ ก็ห้ามมองนะครับ หลอด UV ที่เราเห็นเนี่ยไอ้สีฟ้าๆหน้ามองเนี่ยอย่าไปมองนะครับ มันทำให้ตาระคายเคืองแล้วก็แสบได้นะครับ แล้วก็อย่ายืนในหลอด UV นานเกินไป มันทำให้เป็นมะเร็งผิวหนังได้นะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยโอเคกับอุโมงค์นี้เท่าไหร่นะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่ามันน่าจะฆ่าเชื้อไม่ได้จริงนะครับ เพราะว่าอุโมงค์มันไม่ได้ปิดด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็พื้นที่ของจุดหลอดเนี่ยมันก็ไม่สามารถฉายแสงได้เข้มข้นเท่าเหมือนเราฉายในกล่อง ซึ่งโดยส่วนตัวผมก็ว่าไม่น่าจะก่อประโยชน์มากเท่าไหร่มากกว่าโทษนะครับ อันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ วิจารณ์ ก็ถ้าใครเห็นนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ โดยส่วนตัวผมถ้าผมเห็นผมก็ไม่ขอเดินเข้าไปนะครับ หรือถ้าเดินเข้าไปผมก็คงจะรีบเดินผ่านหลับตาออกไปเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมมองว่ามันก็อันตรายนะครับของพวกเนี้ยหลอด UV เนี่ย แล้วก็ที่อ่านดูเนี่ยเหมือนจะใช้หลอด UV 15 วัตต์ 3 หลอดนะครับ ซึ่ง reference ที่ผมอ่านของฝรั่งมาเนี่ยด้วยความรู้งูปลาปลาของผมเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาใช้ค่านะครับหน้ากาก N95 เนี่ยเขาใช้หลอด UV นะครับความเข้ม 15 วัตต์ 2 หลอดฉายบนล่างกับหน้ากากอนามัยประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ นี่คือฝรั่งใช้นะ ฝรั่งเขาใช้ฉายหน้ากากเพราะหน้ากากเขาใช้ไม่พอ เพราะฉะนั้นถ้าฝรั่งฆ่าหน้ากากด้วยเวลาตั้ง 30 ถึง 1 ชั่วโมง เราไปยืน 5 นาที 10 นาที ผมว่าไม่น่าจะฆ่าอะไรตายครับ เรื่องอุโมงค์นี่นะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะนี่ไงเขาก็มีคนคิดเหมือนผมอาจารย์เจตเนี่ยครับแกก็รอบรู้กว่าผมเยอะแกก็คิดเหมือนผมแหละผมตอนผมอธิบายไม่แม่นเหมือนแกหรอกคือแกก็อธิบายเตือนเหมือนกันว่าพวกไอ้หลอด UV อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันไม่สมควรใช้ในขณะที่มีคนอยู่ในพื้นที่นะครับไม่สมควรแล้วก็หลอด UV บางชนิดเนี่ยมันปล่อยโอโซนซึ่งไอ้ก๊าซโอโซนเนี่ยมันค่อนข้างระคายเคืองแล้วก็เป็นพิษต่อโพรงจมูกและก็ปอดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อหลอด UV มาใช้เนี่ยผมให้คำนึงถึงว่าอย่าอยู่ในพื้นที่ที่ใช้งานนะครับและเมื่อใช้งานเสร็จแล้วท่านปิดหลอดท่านก็เปิดประตูหน้าต่างให้มันระบายโอโซนออกนะครับถ้าหลอดท่านเป็นหลอดที่ปล่อยแบบปล่อยโอโซนได้เนี่ยท่านจะได้กลิ่นเหมือนคล้ายๆกลิ่นคลอรีนนะครับประมาณนั้นนะจะเป็นกลิ่นคล้ายๆกลิ่นคลอรีนนะถ้าให้ผมอธิบายลักษณะของกลิ่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้หลอด UV หรือไปเจออุโมงค์หลอด UV เนี่ยก็พิจารณาหน่อยนะครับอย่าอยู่กับมันนานนะครับถ้าท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็รีบเดินรีบออกมานะครับไม่ต้องกลัวว่าเชื้อมันจะไม่ตายแล้วท่านไปเต้นบัลเล่ในอุโมงค์นะครับไม่ต้องนะพยายามรีบเดินและรีบออกมานะครับมันไม่ฆ่าได้ไวขนาดนั้นแล้วครับหลอด UV นี่ฝากเรื่องแรกนะเรื่องหลอด UV อุโมงค์ UV นะครับใช้งานก็ระวังแล้วก็พยายามศึกษาด้วยนะครับให้มากๆเนาะถึงข้อดีข้อเสียมันเรื่องที่2นะครับอุโมงค์พ่นยาเนี่ยอุโมงค์พ่นยาอุโมงค์โควิดเนี่ยครับมาอีกแล้วครับตัวโอโซนนะครับมันเป็นก๊าซพิษอย่างที่ผมบอกนะตัวโอโซนเนี่ยมันจะมีหลอดสำหรับวิ่งนะครับยิงกระแสยิงอิเล็กตรอนเนี่ยเพื่อไปทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศนะครับแล้วก็กลายเป็นก๊าซโอโซนคร่าวๆนะผมไม่ได้เก่งเคมีแล้วมันก็จะปล่อยก๊าซโอโซนไอ้ก๊าซโอโซนเนี่ยข้อดีของมันคือมันฆ่าเชื้อโรคได้ดีมากนะครับแล้วมันดีกว่าหลอด UV อยู่ข้อหนึ่งก็คือก๊าซโอโซนเนี่ยมันสามารถซึมซาบและมันสามารถกระจายทั่วทั้งชิ้นเขาเรียกชิ้นงานหรือสิ่งของที่เราต้องการฆ่าเชื้อนะครับเนี่ยเป็นข้อดีของเขาที่มากกว่าหลอด UV ทำได้นะครับเพราะว่าหลอด UV เนี่ยเวลาเราฉายไปที่พื้นผิวด้านหนึ่งอ่ะอีกด้านหนึ่งมันจะไม่ได้รับแสง UV นะแต่ปัญหาคือมันมีคนเอามาลมคนนะครับไทยเรานี่แหละไม่ต้องไกลซึ่งผมว่ามันไม่โอเคนะคิดภาพผมเนี่ยมีเครื่องทำ UV เครื่องทำโอโซนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเอามาให้ดูก็เป็นเครื่องทำโอโซนที่ผมทำขึ้นมาเองครับซึ่งขนาดผมใช้ตัวเครื่องทำโอโซนเนี่ยตัวถูกๆเนี่ยทิ้งไว้ในห้องเพื่อขจัดกลิ่นนะครับกลิ่นอับในห้องเนี่ยประมาณชั่วโมงเนี่ยผมเดินเข้าไปผมยังรู้สึกว่าผมได้กลิ่นจางๆต้องเดินแบบกั้นหายใจรีบวิ่งเข้าไปปิดแล้วก็เปิดประตูหน้าต่างเพื่อระบายกลิ่นต้องเป็นอย่างนั้นเลยนะซึ่งพอเอามาอบคนที่เดินเข้าไปในตู้นะครับผมจินตนาการไม่ออกจริงว่ามันจะเหม็นขนาดไหนถ้าเขาบอกว่ามันเป็นโอโซนจริงนะคือถ้าตู้เนี้ยตู้เหมือนตู้ในภาพเนี่ยมันเป็นโอโซนจริงนะครับผมคิดภาพไม่ออกมันจะเหม็นขนาดไหนคือมันต้องเหม็นมากเลยแหละถึงจะกั้นหายใจแล้วไปยืนซึ่งผมว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอนครับซึ่งผมไม่แนะนำนะไอ้ตู้แบบเนี้ยผมไม่แนะนำเลยถ้าใครไปเจอแล้วบอกตู้นี้ขอเลี่ยงเถอะนะครับบอกขอล้างมือดีกว่าฉันขอล้างมือหรือว่าเอาแอลกอฮอล์มาพรมตัวฉันยังดีกว่าให้ฉันไปอยู่ในตู้โอโซนนะครับซึ่งมันก็จะมีอีกแบบหนึ่ง ที่ใช้ผสมน้ำยานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแอลกอฮอล์ซานิซอยนะครับที่เขาฮิตกันที่ใช้ฉีดพ่นนะครับตามตัวตามอะไรไอ้นี่ผมก็ไม่โอเคนะผมว่ามันแอลกอฮอล์ใช้ปริมาณมากๆมันก็ระคายแอลกอฮอล์70เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะไม่ระคายเคืองอะไรที่มันฆ่าเชื้อโรคได้อะมันมีความระคายเคืองนิดๆอยู่แล้วในตัวมันเพราะฉะนั้นเอามาพ่นเอามาพรมเอามาอาบเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับยังไงก็รักษาตัวเองเนาะถ้าต้องไปเจอคือท่านที่ต้องไปติดต่องานราชการหรือว่าตามบริษัทอะไรท่านต้องเจอเรื่องพวกนี้แน่นอนนะครับแต่ละบริษัทแต่ละหน่วยงานราชการเนี่ยเขาก็มีความคิดในการฆ่าเชื้อของเขาแปลกประหลาดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับก็ลองดูลองสอบถามก็ดูว่าน้ำยาที่เอามาพ่นผมเนี่ยมันคือน้ำยาอะไรอย่างนี้นะครับมันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะมีสิทธิ์ถามนะหรือว่าอุโมงค์ UV เนี่ยมันไม่อันตรายเหรอเรามีสิทธิ์ถามเขานะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าสิ่งที่สมควรทำที่สุดในการติดต่องานก็คือการเว้นระยะห่างนะผมค่อนข้างเชื่อในการเว้นระยะห่างการพูดคุยโดยการเว้นระยะห่างเว้นที่นั่งการล้างมือก่อนเข้าไปเนี่ยครับล้างมือล้างแอลกอฮอล์ก่อนเข้าไปเพื่อจะจับส่งเอกสารให้การใช้ผ้าปิดปากตลอดเวลาคุยเนี่ยมันช่วยได้เยอะโดยมุมมองผมพวกนี้น่าจะช่วยได้พอสมควรแล้วแหละ นะครับคงไม่ต้องไปถ้าคุณเป็นคนที่มีเชื้อติดในตัวคุณไปพ่นไปยืนใส่ UV เป็นปีเป็นชาติมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับเพราะว่าคุณหายมันอยู่ในตัวคุณอะคุณหายใจออกมาไอ้พวกเชื้อโรคไอ้พวกไอ้เนี่ยมันโผล่ออกมาตามลมหายใจตามละอองน้ำลายอยู่แล้วนะครับก็เป็นอะไรที่เอามาคุยกันคร่าวๆเนาะเพราะว่าผมก็เจออำเภอผมก็เจอแบบเนี้ยผมก็เฮ้ยมันไม่ใช่โดยส่วนตัวเราอ่านมามันก็ไม่ใช่อะไม่ให้มายืนบนหลอด UV นะครับหรือว่าจะเอาน้ำยาอะไรมาฉีดบนตัวเรามันไม่ค่อยใช่ผมว่ามันลุกล้ำสิทธิ์ไปนิดนึงแอลกอฮอล์ล้างมือบังคับไม่ใส่ผ้าปิดปากให้ยืนห่างๆเวลาพูดคุยเนี่ยผมโอเคด้วยโอเคแล้วเนาะในการพูดคุยในช่วง Everything Talk นะครับสำหรับเหตุการณ์โควิดนะครับที่มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่และหลายๆจังหวัดก็เริ่มปิดมีการปิดห้ามเคลื่อนย้ายเข้าออกแล้วนะก็ดูแลสุขภาพกันทุกท่านนะครับกินร้อนช้อนกลางใส่ผ้าปิดปากหมั่นล้างมือนะครับไม่มีแอลกอฮอล์ก็ล้างมือบ่อยๆเนาะด้วยความเป็นห่วงจากช่อง Everything Art นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามไปถึงท้ายคลิปนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ